สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่9นะครับเดือน 7 2566 นะครับเป็นแนวทางของวันอาทิตย์นะครับพี่ๆวันนี้ก็อาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนเนาะหรือว่าเป็นวันทำงานก็ นะครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านเลยนะครับผม ก็แนวทางของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับในรอบลาวสตาร์นะครับหวยลาวสตาร์นั้นหลุดนะครับ ลาวสตาร์นั้นหลุดรอบ VIP นั้นมาเป็นเพียงแค่เลขวิ่งนะครับผม ในลาวสตาร์นะครับผมให้ไปที่0กับ6ผลที่ออกนะครับ481กับ54เนาะนะครับ หลัก8เนี่ยผมก็ให้อยู่นะครับ08 68ข้อออก81นะครับแต้มเดียวเอง รอบนี้ก็หลุดไปนะครับต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP ให้วิ่ง4รูด0นะครับผลที่ออก394กับ66นะครับเนาะ นะครับ6ก็น่าเสียดายนะครับ6ก็มาอยู่ในรอบนี้นะครับสำหรับ4ใครวิ่งรุ่นที่4นะครับก็เข้าไปที่94นะครับอย่างที่บอกมาแค่เลขวิ่งเนาะตัวเจาะไม่มานะครับในรอบนี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับ06ก็ให้นะครับพี่06ออก66นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับผมเนาะมาแค่เลขวิ่งในรอบ VIP ส่วนแนวทางในวัน ที่9นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็แอดขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับพี่บ้านน้ำเต้าทองเนาะท่านใดยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับกำลังหาบ้านเสี่ยงโชคเนาะมีบ้านเก่าอยู่แล้วแต่ดวงไม่เฮงไม่ปังก็ลองแวะเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินบ้านน้ำเต้าทองได้นะครับผม วันนี้นะครับผมหวยลาวสตาร์นะครับบ่าย 3:45เนาะ เลขวิ่งที่ผมได้นะครับผมให้วิ่งไปที่0นะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลข6นะครับ01 04 08 61 64 68นะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่068นะครับผม68นะครับ64 01นะครับ ก็สวัสดีพี่แอ๋วด้วยนะครับสำหรับพี่ FC ตัวยงนะครับเนาะพี่แอ๋วนี่ก็ติดตามแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับไม่พลาดนะครับเนาะ ก็ขอบคุณกำลังแรงใจนะครับที่ติดตามรวมถึงพี่ๆสมาชิกท่านอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ ลาวสตาร์ VIP นะครับผมให้ไปที่ 3นะครับผม รูดไปที่9นะครับ34 36 39 90 96 98นะครับ3ตัว396นะครับ96 98แล้วก็36นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนนะครับแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะว่าวันนี้ขอให้มาในตัวนี้ตัวเจาะก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ